นี่ มาเด้อ
โอ้ยเฮีย
พี่น้องทาง YouTube มาเอา นี่ทำแหม่มไม่ได้ทำแหม่มแสบปะลองไป
แซ่บมาเด้อ ข้าวผัด
ข้าวผัดลอง
ข้าวผัดปู
ฮะอันนี้ข้าวผัดปูปะ
อืม
ปลาตะบวาที่อันนี้สี่พันบาท
อืม
<laughs> อันนั้นเขาไข่เจียวปูเนาะสี่พันบาทที่เป็นข่าวอะเนาะอืม ยินแม่ยินแม่นี่ฮะยินแม่ยินให้กระนุ้ยแม่ ใช่ไหมนี่ นี่นี่นี่เอายิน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 มา ตัว
แม่พาบุเห็นเก่ง
น้ำจิ้มซีฟู้ดลองเดี๋ยวดูก่อน นี่คือโบแกะออกในถุงยาง อืม มาตัว กินนะเนี่ยแค่กินนะหลายคนนะ
เดี๋ยววันหยุดเราไปกิน
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมุจจุทุกคนวันนี้มาพบมาพอกับสองหมอยองน้อยไลคือเก่าวันนี้ทุกคนวันนี้เรามาเปิดคลิปในหลานเนาะเขามีภารกิจวันนี้เดี๋ยวเราสิไปเอาอะนะ สิไปเอาพวกปลาเผาเลยอย่างนี้แหละไปให้พี่นนท์เนาะเฒ่าแก่ เลยว่าเจเฒ่าแหม่มเนาะ ถือไปให้เอ่อเพิ่นให้ไปเอาให้อยู่ร้านอยู่ร้านอาหารเอาไปให้เพิ่นอยู่ร้านเนาะเดี๋ยวบ่าวยองสิไปถ่ายทุกคนเบิ่งแล้วก็สิไปถ่ายไอ้ คลิปอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปลายมืออะไรอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปสาวๆซุเพิ่น สาวๆเห็นงานลายมือเลยนะจะถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะ ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยเด้อทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันเลยทุกคน ครับ เอ้นี่ทุกคน ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว <laughs> เสียงเพลงเขายังเนาะ เนี่ยเขาเขา เรียบร้อยเลย อันนี้คนทั้งบ้านเฮาเนาะนี่ หมู่เพื่อนรู้จักกันลึงกัน สวรรค์เนาะสวรรค์เขต เอ๊ โตมันมันโตกี่โตจากบาท นี่สามร้อยก็มี อ๋อสามร้อย ครับโอ้พนักงานหลายครั้งเนาะอยู่ในเต็มเลย มีแต่น้องทั้ง ลาวเฮาเนาะ หลาย ถ้าถ้าถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟนะจะเป็นแบบ มีมีคนไทย นี่ทุกคนไกลยังเนี่ยไปกับหอนาฬิกา อันนั้นร้านลูกพ อยู่ เดี๋ยวเขาถามของนะเดี๋ยวเขากลับไปถ่ายช่างแหม่มนะทุกคน
ได้คลิปปะ
ได้ถ่ายแล้วนี่ทุกคนมาเลยหอดแล้ว
เธอแหละเป็นคนเตรียมคนอื่นเข้ามา
เปียกเลย พี่นนท์สั่งให้เปล่านี่ มีปลาเผาเขาผัดสมตำไหมยัง ตำหลวงพ่อบางเหรอ เปียกเลยนี่ทุกคน เละตุ้มเปเลย เฮ้ยเอาผ้ามาเช็ดไหม เปียกเปียกหนาหนาเปียก
โอ้
นี่ถ้าแหม่มสบายดีนะ
เนี่ยแม่แก้วจะเอาไปใช้ก็ไป
สบายดี
แก้วอะไรคะแก้วอ๋อ
สบายดี
<laughs> ว่าสบายดีเหมือนใด นี่อาหารทุกคน ไปไปท่าแหม่มตอนมาถ่ายตอนท่าแหม่มเก็บหลานนะทุกคน ไล่มือแล้วครับไปลงคลิปประมาณสิบมืออะไร สิบวันอะไรทุกคนเลยตรงนี้ฝนตกเปียกหมด ซุปเย็นขนาดเมืองชลบุรี มาตัวแบบ เรื่องม่วนในทหารครับอ่ะเฮ้ยตั้งเติมผักอะไร มึงเขาเต้นมาตัว
ร้านใหญ่เนาะ
อืมผักเลยนี่ทุกคนเดี๋ยวมายองจะให้เบิ่ง ฝนมันตกนี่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 เห็นบ่นี่ เงียบเลย ฝั่งนั้นจะเป็นร้าน <laughs> เป็นร้านขายของนี่นะฮะจะถ่ายเบิ่งย่างออกมาเบิ่งฝนมันตกบรรยากาศดีครับ หน้าร้านหน้าร้านมึงการอาเฮ็ดงานเนาะนี่เนาะโอ้มหาเหล็กก็ดีย่างน้ำกลนเลย บักนาง ไปแห่นะ นี่หน้าร้านเอ่อก๋วยเตี๋ยวพี่นนท์เนาะโอ้ผู้ทอนั่นใหญ่ๆตั้งนั้น มึงเถอะทอระบายหมู่ประเทศนั่นน่ะ พี่นนท์บ่อ่าพี่นนท์กับพี่มอนบ่ได้พัดบ่ได้เฮ็ดอาหารตามสั่งสองสามเดือนบ่ได้ทุกคนเพราะว่า กินมันแห้งเนาะ เราไปขอใบอนุญาตแล้วก็ได้ใบอนุญาตมาเฮ็ดได้บัดนี้ นี่เป็นประมาณนั้นนะ แล้วแม่มเผาเผาหมอกระทะอีกแล้ว บ่เคย จะเผาหมอกระทะอีกแล้วว่านะ <laughs> เจนนี่ไม่ใช่ว่าเจนนี่ ฮะ เจนนี่ไม่ใช่ว่าเจนนี่วะ สบายดีเด้อทุกคนสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สบายดีหมกแจงๆเลย บ่ยอมบ่ได้ถ่ายคลิปไลฟ์มือแล้วทุกคนเอ้ยฝากติดตามหน่อยเด้ออย่าหาเรื่องกันเด้อ
เปลี่ยนทรงผม
ฮะ
โป๊ะข้างข้างหน้า
ว่าหลาดแย่ปะ
มันเท่ดี
นี่ปะเถปะ อย่าหาเรื่องกันเด้อถ้าแม่ม นี่
บอกเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ
ไปเก็บตัวเก็บมานะนี่ถ่ายช่างแหม่มก่อน
เก็บ ดอก
ฮะ อ๋อแล้วก็ช่างแหม่มเฮ็ดงาน ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บโต๊ะก่อนทุกคน เก็บโต๊ะเก็บตังค์ก่อน นี่แต่ พี่น้องข้างล่างโอ้ยต่อยเลยแม่เบ้ย อยู่ในร้านอาหาร ส่วนร้านคนแถวไอ้ทางไอ้ทางแก่ลาย ขมวด
เอาพี่น้องเขา
นะ
เราเอาแต่พี่น้อง เดี๋ยวทยอยลงตอนนี้คนจะได้รู้ว่าเก็บแล้ว
ฮะ เก็บแล้วนะ
เรานั่น เราอ่ะนั่นเราเอาแต่แบบเจ้าเนาะเจ้ามีญาติพี่น้องเนาะ
คือจ้างหาได้แหละเนาะ
เออก็คือว่าก็เนี่ยคนไม่คือญาติพี่น้องคือแต่เฮาแบบนี้นะ ลุงกันนะเรามาส่งของหนูเราอะ
ฮะ
ชุมเจ้านี่เป็นอีหยังกันเป็นญาติพี่น้องฮะ แม่เมด เนาะ แสดงว่าอยู่เนี่ยพี่น้องกันหมดเลยเหรอ
แม่นวะ
ใช่ค่ะ คนลาวเขาชอบอยู่เป็นกลุ่มกันเนาะเราอะ
แม่นว่าทำแบบ เขามักอยู่นำกันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ มันก็ต้องไปตามตามสายตามอะไรเนาะไปตามเส้นตามสายโอ้นี่สาวนุ้ยเห็นนะครับเบิ่นเบิ่น
โอ้ยนะคะ
มาตัว
อ่า
ป่านนี้แหละผู้บ่าวคนไทยสิมากเพิ่นเบิ่งไงนี่คลิปจะได้เนี่ย โสดเด้อนี่เด้อสาวนุ้ยนี่เด้อ ทุกคนเลย ใครสนใจนี่ ติดต่อมาได้เด้อเดี๋ยวบ่ยองสิติดต่อให้ ทักมาโหลด เก็บโต๊ะเก็บตังค์ก่อนทุกคนเด้อ
ไม่ก็ชอบ
ถ้าแมมกับโสด
เออ ต่อให้เด้อ
มีแต่คนโสดเอาบ่
เอาเอา
เออเนี่ย ถ้าแมมกัน
ต้องการสมัคร ตัวใต้ไปขวดทิ้งขวดตัวใต้ไปขวด
เออผัวจะทิ้งตอนนี้แหละตอนว่าโสดนี่แหละ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราเก็บโต๊ะก่อนเนาะ เก็บโต๊ะเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในนิดนึง
อันนี้ทิ่มเลย
นี่มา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 ทุกคนนี่ กินกันแล้วนี่เอากันแล้วนี่มามาจะแสบกันเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
นี่ มาเลย
โอ้ยเฮีย
พี่น้องทาง YouTube มาเอา นี่ทำแหม่มไม่ได้ทำแหม่มแสบปะลองไป
แซ่บมาเด้อ ข้าวผัด
ข้าวผัดลอง
ข้าวผัดปู
ฮะอันนี้ข้าวผัดปูปะ
อืม
ปลาตะบวาที่อันนี้สี่พันบาท
อืมครับ
อันนั้นเขาไข่เจียวปูเนาะสี่พันบาทที่เป็นข่าวเนาะอืม ยินแม่ยินแม่นี่ฮะยินแม่ยินให้กระนุ้ยแม่ ใช่ไหม นี่
แก้วเขาเนี่ย
นี่นี่นี่เอายิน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 มาตัว
แม่พาบุเห็นแก
ผู้สาวมืออ่อนมาตัวยังอ่ะนะสิใครดิ
เจนไปใช้สามเออเจนนะโบแล
ไอหลีเป็นไอหลีมันก็กินขนาดพูดอยู่นอกกูแก้วแม่ไปเอา
เป็นแม่หมอนี่ เอ๊ะ
ไป
วงเรามันไม่ได้นะเธอจะไปห่างเล่จะไม่ยกแก้วไม่ได้นะเธอ
อืม
เออ
มา
เออ
ตัวนี้เดี๋ยวสีไทยเบิ่งทุกซอกทุกมุมเลยทุกคน
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวให้ ให้พวกแม่บ้านเพิ่นกินก่อนเนาะไปไทย
ไม่เมาไม่ม่วนนะเธอหน้าเวทีนะเธอ
เอาหลายๆมุมเนี่ย
ฉันจะพาเธอไปจวดหน้าเวทีเลยนะ
นี่ก่อนได้ปะ มาถ่ายให้เบิ่งหลายๆมุมเลยนะ
มามามา
แต่ว่าทำไม
ยังไงยังที่ไม่อยากมา
แต่ไม่วะ ก็เขาไปตัดออกมาเลย
อืมไก่โคตรนี่
โมเห็น
ไปนั่งยังผม
นั่นปะ
อืมมันขโมยได้เอาตัวตามเบิ้งนะ
บอได้มันลายมุมเด้ฮะมันลายมุมลายศอกลายมุมมันจะคัก
ได้ใส่เอง กินไปนั่งเนี่ยว่าไปนั่งเนี่ยเออ อืม
ยกออกด้วยอันนั้นเจนี่ เอาพวงไปทางหลังผม
ตั้งในกระดาษตู้ไว้ตรงกลางนะทำมาก
เห็นบอลเจนี่ชอบมือเนี่ยชอบมือเนี่ย
เออ
เออยังอีก
เห็นเนาะ อืม เห็นนะเดี๋ยว
เห็นบ่ เห็นอาจารย์เขาแจ้ได้ป่ะเนี่ย เห็นแต่ช่างแหม่มนี่แหละ
นี่ตั้งวงนี่
นะ ตามอะไรเห็นข้างเนาะ
อืมจะได้เห็นหลายคน ตั้งไม่เป็น
อืม มา
จบมา
ยกมัน
อืม
มืออ่ะบอกอืมมองในยางป้าคักเลย
อืม
ไม่ได้น้ำจิ้มมัน
อืมเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดลองซีฟู้ดก่อน นี่คือโบแกะออกในถุงยาง อืม แซ่บ
ตำอีหยังนี่
จำลงเข้าบ้านเพื่อน
หลวงพระบางบ่ ลงเข้าไปคือบ่เสีย
เอ้า
แซ่บบ่ลงมาบาง
บ่พอบ่พอสั่งมาตอนนี้
เออ มันอันนั้นแล้ว มันจะหึงมันอันนั้น
คนลาวตำดูหนังแต่คนลาว
มันค่าเครื่อง
เอาไปอืม
อืม
มีแต่คนลาวอยู่ในร้านนะ ไม่ได้เป็นน้องบ้านเฮา
เราเอาแต่ญาติพี่น้อง
อืม แซ่บ อืม อืม แบบ นี่ อะไรไง
อืม
อืม แซ่บ
ไปไว้
หมอนี่บอกเอาข้าวผัดบ่หมอนี่อ๋อจะเมิดแล้วข้าวผัดเธอ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยกันเอง เฒ่าแก่กับเมื่อก่อนแหละเฒ่าแก่กันเลย เบิ่งตำแซ่บบ่ตำผสมกันเลยบ่ตำ
เจได้ตัง
อืม จากกระปูจังฮะ อืม นี่
มันเป็นของเราปลา ทางเรือ
อืม
น้อย อุ้ยปลา มันหลาย
อืมแซ่บ
อยู่ไกลนะ อยู่ไกลเลย
อืมก่อน
มันหวานมันเลย
มันจะไหนอรรถรสหลายสองหลายมุม
อยาก
อืม
ปลา
อืม แซ่บ แซ่บเนาะ เนาะ นี่มาพักอันนี้ลอกต้นพักสีลาวก่อนนะ
ในปลาปลา
ห่างเมืองหัวมัน
ปกติเรื่องแบบนี้เนาะอืม
มันจะได้ไปกิน
คือว่าเข้าตามันเป็นตาเลย หมางตาก่อนแล้วเนาะ
อืม กินตามน่ะ
ตาปานจะได้ตาใส
อืม จะได้ตาดีจะได้เห็นสาวสบาย
ตาดีมีตา ตาดีมีตา
มาต้อง ถ้ากินนะนี่แซ่บกินนะหลายคนนะ
เดี๋ยววันหยุดเฮาไปกินกันไหม ผู้บ่าวที่เลี้ยงบ่วะ
อีสาน
กินแล้วกินแล้วเสร็จแล้วก็ ขอตัวไปห้องน้ำก็ได้ผู้บ่าวสักพักนึง
วันนี้
หายไปอยู่
ตอนนั้นมาบ่เห็นแล้ว ก็เข้าห้องน้ำ
เมียโทรมาตามเจ้าอยู่ใส่ กลับมาแม่ผู้สาวโทรตามเลย เฮ้ยเธอลอยมาหาผู้สาวมาเลย
ผักปีมันนะ แย่กันนะ
จังได ไปเด้จมเลย
อืม
เขาจมแล้วเป็นหมายผิดโต้ ขึ้นสมองจ้าน่ะ หนักไม่ฟัง อืม ขึ้นสมองแล้ว แค่ยังก่อน
น้ำกินกันแย่
คือบอกกินนะ เออ แหลกไปหูสิ
น้ำเบี้ยนี่แหละนี่ เดี๋ยวตาย เอาผู้เฒ่านี่ง่ายท้องเลยผู้เฒ่านี่
เราหายท้องเนาะ
อืม
อืม นมดี ดีแล้วมึงนุ่มยังซ้ำนี้เนาะ เช็ด
อะไรว่าควันนะ
กินเบียร์ไทยนะ นะเฮ้ย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูแล้วไม่กิน มันแค่แบบไม่นัว
คุณสาวจะไปบ้านก็
ลง
ไปได้หรือว่าออกไปส่งข้าวเขา คุณสาวไปใส่บาตรแล้ว
เดี๋ยวลง แก้วอันนี้แย่ขนาด โอ้มันเห็นกู
ที่บอกนะเจียวมากิน ไม่อะไร เจ็บลง ไม่เห็นแล้ว
เนี่ยจะได้บูมาเดียววะนะ
เอาสิโอ้ประมาณทานได้ที่หนเขาบอกว่าเราอ่ะบริษัทโตรถอ่า เอ๊ะ เอ้ ใส่ ใส่ลูกแซ่ ปรุงตอนแรก ของว่าจะเล่นแล้ว เทน้ำตาลใส่บ้างเลยล่ะ
<coughs> ไงทุกคน
เทน้ำตาลใส่เกลือไอ้เอ้ยมันยังขาดอย่างวะอืออยู่ซ่ามันมันละไปเห็ดอย่างอื่นก่อน
เฮามาเฮามาซิมเบิ่ง เป็นไงพี่นนท์บอกเอาเลยว่ะพี่นนท์มันขาดอะไรสักอย่าง
เป็นยังไงแซ่บบ่
อืมแซ่บ
แซ่บมาต้องเป็นดาราประจำสองไปได้ที่เพื่อนนี่เลย ไปได้หนุ่ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ ได้จ้าแมม
อืมบ่แซ่บเลย เพราะว่าแซ่บ
<coughs> พี่มอนละเบิงใด
เอ้าคนนึกว่าแซ่บมันล่ะ
ฮะ
อืมบ่แซ่บเลย
อร่อย
อืม
บ่แซ่บแต่อร่อย
อืม
เอา
บ่แซ่บ
แซ่บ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 ขอบคุณหลายๆเด้อพี่นนท์พี่มอนเลี้ยงลุงน้องอีกแล้ว เดี๋ยวตีมือหักเลยแมม เอ้ทุกคน แซ่บแซ่บ กูก็ทำแหมมจากบาทหนึ่ง นะทุกคนนะเอากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวไปเจอกันถ่ายคลิป อ
หนังเขาโอ้เพลงโคตรน่ารัก
ืม
เออนี่นะนี่ข้างหลังนี่
เลยเธอ ไหนไหนหนังอะไรเธอ
ไอ้ย่างเพลง <laughs> น่ารักเลย
โคตรน่ารัก
เอาไอ้ย่างอีกแล้ววันนี้
ฮะเอา
<laughs> เอาเลยนะทุกคนเนาะ ยินดีเรียบร้อยแล้วเมื่อแล้วทุกคนเอ้ย เขาจะได้ปิดคลิประบาดนี่ทีมงานเฮา สิปิดคลิปเลยเด้อวันนี้เด้อสิได้ไปเลยเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ นี่แหละผมมีงานถ่ายกีฬาเบิ่งประมาณนี้แหล้วนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้มาย้อนหน้าเวลาอยู่ในกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
เออไปแล้ว
นี่ขนาดนั้น